ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเริ่มต้นที่ หมู่บ้านพงสตือครับ ก็มีวัดพงสตือ มี เป็นวัดเก่าแก่นะครับ แล้วก็พามาดู นาไร่ฮะดูวิถีชีวิตคนแถบนี้นะครับ ทางนี้ก็จะมีคลองตอนครับส่งน้ำเข้านาเข้าไร่ ดีมากเลยครับ สวยสวยงามครับ นี่ก็เป็น คลองที่สูบน้ำมาจากคลองตอนอีกทีครับ ผันน้ำเข้านาครับเป็นคลองบนถนนผ่านถนนคอนกรีตที่เป็นถนนซอย เข้าสู่นาไร่ครับ ก็ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อย <laughs> คือออกนอกอำเภอตัวเองนะฮะ นี่ ไม่ใช่ออกนอกอำเภอออกนอกพื้นที่นะฮะ ปกติก็จะอยู่แถวแถว หาดสองแคว อยู่แถวอำเภอ พิชัยวันนี้ก็ จะเข้าอำเภอทอง อำเภอทองแสนขันแล้ว <laughs> ก็อยากรู้นะว่าแต่ละบ้านแต่ละช่องเขาอยู่กันยังไงครับ ที่ล่างข้างล่างนี่ก็จะเป็นต้น อะไรนะ ผมลืมไปแล้ว มันกินได้นะครับเป็นผักเสี้ยนนะผักเสี้ยนบ้าน มีผักเสี้ยนบ้านแล้วก็ผักเสี้ยนผีอันนี้เป็นสักผักเสี้ยนบ้าน <coughs> อันนี้ก็จะเป็น น้ำนมราชสีห์ สรรพคุณของน้ำนมราชสีห์นี่ก็ คุณแม่เขาต้มกินประจำฮะ สรรพคุณก็ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยฮะปวดหัวเข่าปวดแข้งปวดขา ต้มกินทั้งรากครับ แล้วก็ ช่วยให้ นอนหลับดีครับนอนหลับดี <coughs> คนที่คนเฒ่าคนแก่ นอนชั่วประเดี๋ยวประดาวหลับยากนะครับ ถ้ากินตัวนี้ไปจะทำให้ หลับสบายฮะหลับสบายแล้วก็กินก่อนนอนกินก่อนนอน เดี๋ยวให้ดูอีกทีฮะ ตัวนี้ครับน้ำนมราชสีห์ครับ นี่ครับ สรรพคุณก็ ใช้5กษัตริย์นะฮะ ได้ทั้งดอกทั้งใบรากต้นกิ่งได้หมด แล้วก็ ต้ม ใส่กาต้มน้ำสักกำมือหนึ่งฮะ แล้วก็ใส่น้ำสัก ครึ่งขันนะ ต้มเคี่ยว แค่พอเดือดฮะ แล้วยกลงฮะ แล้วเวลารับประทานก็กินก่อน นอนครับ คุณแม่ผมเขากินนี่สรรพคุณเขาบอกว่าช่วยให้นอนหลับครับแกเป็นคนนอนหลับยากครับ ก่อนหน้านี้ก็ติดยา นอนหลับครับเพราะว่า เป็นคนหลับยากก็เลย กินยานอนหลับเพื่อที่จะให้ ตัวเองได้หลับง่ายๆฮะ แต่พอเรากินแล้วก็ติดเป็นนิสัยครับคือ ถ้าไม่กินก็ไม่หลับเป็นคนหลับยากสุดๆเนี่ย ก็ รักษากันในทางที่ผิด ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นยานอนหลับแกกินยาเขาเรียก ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกเหล้าแห้งเนาะเหล้าแห้ง แวเลียมคล้ายแวเลียมนะฮะกินเพื่อให้ ตัวเองหลับ แต่ต่อมาก็ ไปบอกหมอนะว่านอนไม่หลับแล้วก็ขอยาตัวนี้หมอเขาบอกว่าคุณที่คุณกินเนี่ยมันเป็นยากล่อมประสาทนะเป็นแวเลียมนะ คุณกินได้ยังไงเนี่ยคุณกินมากี่ปีแล้ว แม่ผมก็ไม่รู้เนาะ หมอที่ร้านขายยาเขาบอกดิฉันว่าเป็นยานอนหลับว่างั้น นอนไม่หลับก็ให้ ก็ซื้อยากินเองนะ สุดท้ายแกกินติดต่อกันมาหลายปีครับหมอบอกให้เลิกเลยนะ เพราะว่านี่เป็นยา มันเป็นยา กินมากๆเป็นยากล่อมประสาทยาเสพติดชนิดหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ แม่ผมก็เลิกครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นยาหมอที่หมอสั่ง ตอนหลังๆก็ถ้าอยู่ที่กรุงเทพมันก็ เขาจะมีร้านหมอประจำใช่ไหม แต่พอมาอยู่บ้านนอกยาหมดครับ ไปซื้อกินเองก็ไม่ได้ สุดท้ายผมก็เลยแนะนำว่า มันมีสมุนไพรยากลางบ้านตั้งหลายตัวแม่ลองใช้ลองกินดูสิ แกก็ลองหลายตัวฮะ แต่ตัวที่ตอนนี้ที่แกกินประจำอยู่ฮะก็คือตัวนี้ฮะคือน้ำนมราชสีห์ฮะ นี่ว่าตอนกลับบ้านผมจะถอนไปฝากแม่สักหน่อยฮะ นี่ครับหน้าตา น้ำนมราชสีห์ ก็เป็นไม้พันธุ์เตี้ยๆครับขึ้นอยู่ตามพื้นนาพื้นไร่ทั่วๆไป แล้วก็ใครไม่รู้ก็ว่าเป็นวัชพืช ไม่มีคุณสมบัติว่ากันไป <laughs> แต่คนที่รู้ถึงคุณสมบัติก็ว่าเขาก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ อีกตัวนึงฮะคือหญ้างวงช้างหญ้างวงช้าง นี่ครับหญ้างวงช้างเวลามีดอกก็จะเป็นดอกแบบนี้นะครับนี่ หญ้างวงช้างก็มีสรรพคุณ คล้ายๆว่าเป็น ถ้าเราเป็นมะเร็ง ทุกระยะ รากดอกใบทั้งต้นเลยต้มกินครับต้มกินน้ำครับ ยาบางตัวไม่มีผลข้างเคียงฮะ กินได้เลยนะอย่างตัวเนี้ยนะฮะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีผลข้างเคียงแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาแล้วก็ไม่อันตรายฮะไม่อันตราย นี่คือปากข้าวฮะ ปากข้าวของ หมู่บ้านพงสตือครับผม นี่มีชาวบ้านปักเบ็ดไว้ครับ <laughs> มาลักยามเบ็ดชาวบ้านนี่ครับเอาไม้ปักไว้เฉยๆเนี่ยฮะ ขายเป็นเบ็ดลาวฮะแต่ตอนนี้ สมมุติว่าถ้าได้ปลา เขาก็เอาเบ็ดออกไปฮะไม้ก็ปักทิ้งไว้อย่างนี้แหละฮะ เอาไว้เป็นแถวแถวแถว <laughs> อันนี้ก็เป็น วิธีการ หาปูหาปลาของคนแถบนี้นะครับ สังเกตว่านานี่คือนาครับจะสูงกว่าคลองครับคลองนี่จะเตี้ยกว่าฮะ ริมคลองนี่สะอาดสะอ้านมากครับไม่มีต้นไม้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ฉีดยาฆ่าหญ้ากันตายหมดครับ พอยาฆ่าหญ้าหมดฤทธิ์ พวกผลพวกต้นไม้ใบหญ้าก็ขึ้นรก เต็ม บนคันนาเหมือนเดิมครับ สังเกตว่าเราจะเห็น ผักกระฉูด ตัวนี้ก็มี สรรพคุณทางยาครับ เวลาเราโดนใบแล้วมันจะหดเนี่ย โดนใบแล้วมันจะ ฉลาบลงเลยฮะ อันนี้ยังไม่ได้โดนนะครับยังไม่โดนนะ เดี๋ยวผมจิ้มนะฮะจิ้มแล้วใบมันจะลูบจุ๊บจุ๊บเห็นไหมนี่ครับ <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ บางคนก็เรียกกระฉูดอะ ตัวนี้ก็ มีฤทธิ์ แก้ปวด แก้เมื่อยได้ครับแต่ต้องกินร่วมกับ ยากลางบ้านชนิดอื่นฮะ ตัวนี้ผมไม่มีความรู้มากครับแต่รู้ว่า เคยมีคนทำเข้ายาครับแล้วก็เอาผักกระฉูดตัวนี้ไปฮะไปต้มกิน เบาหวานความดันไขมันฮะ ตัวนี้ผมไม่ถนัดครับเพราะปกติไม่ได้ใช้ประจำนะฮะแต่ตัวที่อย่าง น้ำนมราชสีห์หรือว่าหญ้างวงช้างเนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้อันนั้น หญ้างวงช้างพี่ชายใช้อยู่ครับ ก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอะ หมอก็ไม่มีอะไร จะเอามีดผ่าอย่างเดียว <laughs> พอดีแกมียาตัวนี้แกก็ลองกินดูฮะ ตอนหลังแกก็เปลี่ยนไปเป็นกัญชาครับ กินน้ำต้มกัญชา ทั้งต้นเลยนะฮะรากใบดอก ก้านอะไรก็แล้วแต่ ต้มเสร็จแล้วก็ แกก็ทุเลาฮะแล้วก็น้ำเหลืองกลับมาดีขึ้นแล้ว ก็รู้สึกว่าร่างกายแกแข็งแรงกินข้าวได้อ้วนกลับมาอ้วนอีกครั้งครับ หลังจากที่ ก็เป็นมะเร็งนะฮะเป็นมะเร็ง แต่ยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายไอ้นั่นก็คือสรรพคุณของ กัญชานะฮะน้ำต้มกัญชา ไอ้นี่ก็ผมลืมชื่อไปแล้วฮะ ใบอะไรนะผม นี่ก็เป็นยากลางบ้าน แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวขอตัวไปศึกษาก่อนครับ สรุปแล้วในนาในไร่เราได้ยัง อ๋อ ผมนึกชื่อออกแล้วครับมะแวงเถาฮะ มันจะมีมะแวงต้นกับมะแวงเถาอันนี้เป็นมะแวงเถาครับ เวลาสุกแล้วลูกก็จะเป็นสีส้มๆสีส้มๆฮะนี่ครับ นี่มะแวงเถามีสรรพคุณทางยาฮะ แต่วันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ไปค้นคว้ามาครับโอเคครับ เนี่ยฮะนาไร่เราฮะดูดีๆฮะ สมุนไพรอยู่รอบตัวฮะแล้วเราจะไปกลัวอะไรกับโควิดใช่ไหม เราจะไปกลัวอะไร แล้ว ชาวบ้านไม่รู้ก็ไปฉีดวัคซีนกัน โครมโครม แต่นี่ทางที่ผมเดินมาครับ นี่ก็เป็นคลองฮะคลองฝนก็กำลังมา <laughs> ขาวเลี้ยมาเลยไม่รู้ผมจะไปหลบตรงไหนดีครับเนี่ย <laughs> ฝนก็กำลังมาเลยแล้วก็ไกลบ้านด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะฝนตกก็จะถ่ายให้ดูอีกสัก5 นาที10 นาทีครับผม <laughs> ก็ มาหาตัวยา ก็คือว่า น้ำนมราชสีห์นี่แหละครับ เอาไปให้คุณแม่ครับเอาไปให้คุณแม่ ก็ปรากฏว่าตรงนี้เยอะฮะ ผมก็เลยเข้ามาถ่ายคลิปด้วยครับเพราะว่าคาดว่าฟ้าจะปิดฮะ โนรูกำลังมาฮะ โนรูกำลังมาจริงๆเข้าอีสานแต่เมื่อคืน <laughs> ครึ้มมาเลยครับ <laughs> น้ำไหลครับน้ำไหล น้ำไหลจอกจอก ก็จะได้ยาอยู่สักประมาณกำมือสองกำมือนี่น่าได้ครับ ก็ตอนนี้ฝนฟ้ากำลังมาแล้วฮะ แหมอยากจะเดินต่อไปอีกสักหน่อยเนาะ ลงยิบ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  <laughs> เดี๋ยวขอฝากวิวสวยๆหมู่บ้านไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวอุปกรณ์โทรศัพท์มันจะ มีปัญหานะฮะ เพราะว่าไม่ได้กันน้ำกันน้ำกันฝนอะไร <laughs> ครับทิ้งไว้ภาพสวยๆตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ